นะครับ อยู่โปเกมอนนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานก็พอดีว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการอัดคลิปนะครับ ก็วันนี้เลยมาอัดโปเกมอนให้ดูนะครับ นี่ครับโปเกมอนผมก็จะมีลิซาดอนนะครับ แล้วก็ไอ้ตุ่นปากเป็ดครับ มียังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาสำรวจนะครับว่ามี อะไรบ้างครับ โอ้โหลิซา ก็ โอ้แป๊บนึงครับ มันมา ก็เดี๋ยวจะ เห็นเขาว่า สุ่ม10 ครั้งจะได้ของดีครับ ก็จะลองสุ่มดูว่าจะได้ของดีจริงหรือเปล่า 1 2แจ๋วอยู่ครับตัวนี้ โอ้ได้2 ตัวโอ้ย โคตรดีครับตัวนี้โอ้โหเมกาด้วย โอ้โหครับแทบจะร้องไห้ครับโอ้โห โอ้ได้3 ตัวโอ้โหอย่างเท่ครับ โอ้โห โคตรคุ้มครับ โอ้แล้วนี่เราได้3 ตัวเลยนะครับแถมเป็นตัวที่ผมโคตรอยากจะได้เลยครับ โอ้โห น้ำตาจะไหลครับ โอ้ยไหนดูโปเกมอนใหม่ครับ โอ้ยตัวนี้ได้ร่างสุดท้ายด้วยอ้าวแป๊บนึงครับ อินเทอร์เน็ตผมต่อเน็ตของแม่ผมอยู่ครับ โอเคครับ โอ้ยโอ้โหได้ตอนเป็น นี่ครับร่างแรกนะครับโอ้โหแต่ผมได้ร่างสุดท้ายแล้วครับโอ้โหโคตรจะแจ่มครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ เมกาครับ โอ้โหตัวนี้ครับที่ผมอยากได้มาตั้งนานครับ โอ้ยดูครับเมกาครับ โอ้ยอย่างเท่ครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำเกมโปเกมอนนะครับ ก็ สุ่ม10 ครั้งได้ของดีอย่างที่เขาพูดจริงๆนะครับ ได้มาตั้ง3 ตัวก็ได้ นี่ครับ3 ตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่โอ้โหเดี๋ยวนะครับ อย่างเทพครับ ก็ที่เหลือก็ต้องเป็นหน้าที่ในการอัพเวลนะครับ โอ้โหครับ ให้มันกินไปครับ แล้วก็อัพเวลด้วยขนมให้มันนะครับ โอ้โหครับผมนี่แทบจะร้องครับโอ้โหได้3 ตัวนี้ ยอดโอ้โหครับ ก็ช่องผมก็ ยังไม่ได้ปิดช่องครับ แค่ไม่มีตัวอัดนะครับ โห โชคดีมากครับที่ได้3ตัวนี้ บางคนที่ผมไปดูเขาได้แค่เต็มที่ก็ได้2ตัว บางคนก็ได้ตัวเดียวนะครับ โคตรแจ่มครับ โหครับ เราเหลืออีก100กว่าเพชร เอ้ย ไม่พอนี่หว่า แต่เนี่ยครับ ยอดนี้ก็เนี่ย ผมอยากได้พวกเนี้ย เนี่ย อยากได้ตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ได้3ตัวนี้ก็ถือว่าแจ่มนะครับ ก็ นี้ก็มาแนะนำโปเกมอนแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ